ใหญ่มากลูกนี้ประมาณหกกิโล ก็วันนี้ที่บ้านควีนโอนะคะเขามีการตัดทุเรียนค่ะซึ่งก็ไปเริ่มเริ่มตัดกันแล้วนะคะแต่เดี๋ยวควีนโอจะพาทุกคนนะคะไปดูที่เขาตัดทุเรียนกันแล้วดีไม่ดีควีนโอจะตัดหรือรับทุเรียนได้หรือเปล่าไม่รู้ ตามมาค่ะ ไปทุกคนเดี๋ยวควีนโอจะพาไปดูตรงที่เขากำลังตัดทุเรียนแล้วก็รับทุเรียนนะคะจะมีแบบลูกใหญ่ๆมากเลยช่วงนี้เป็นมีดแรกนะคะเพราะฉะนั้นทุเรียนจะสมบูรณ์มากๆแม่ควีนโอเขาตั้งใจทำมากๆเลยเพราะฉะนั้นโอ้โหแบบอยากให้เห็นความอลังการเนาะ
ได้ไหม เอานะ
พาทุกคนมาตัดทุเรียนด้วยมือของควีนโอเองเลยนะอ่ะมาดูเนี่ยลูกเนี้ยได้ละ ตัดเลยนะ ชึบ อ้าว <laughs> สูงมาก <laughs> สูงแค่ตรงนี้เองนี่ค่ะทุกคนใหญ่มากลูกนี้ประมาณหกกิโลเดี๋ยวเราไปดูทั่วๆกันดีกว่านะคนอื่นบรรยากาศรอบๆเขาเป็นยังไงแล้วควีนโอจะตัดทุเรียนอีกไหมมาค่ะ นี่ <laughs> มาทุกคนเดี๋ยวควีนโอจะปีนต้นทุเรียนไปตัดนะคะ นี่ทุกคนควีนโอพาทุกคนนะมาดูบรรยากาศบนต้นทุเรียนเต็มเลยดูใกล้ๆนะคะ นี่ ลูกเนี้ยตัดได้แล้วเนี่ยที่บอกว่าลูกนี้ตัดได้แล้วเพราะอะไรเพราะว่ามันเริ่มเป็นเส้นสีน้ำตาลตรงนี้แล้วหนามเขาจะบิดเข้าหากันได้แล้วก็ขั้วปลิงของเขาเริ่มบวมแล้ว เนี่ยตรงเนี้ย งั้นเดี๋ยวเราตัดกันลูกนี้ อ้าวทีมงานมีดอ่ะเอาคุณหลอกดาวทุกคนทีมงานแกงควีนโอหม้อใหญ่เลยนะบอกว่าควีนโอแบบปีนขึ้นมาแล้วตัดทุเรียนจะให้ลงไปเอามีดก็คงไม่ใช่แล้วล่ะเอาเป็นว่าให้ทีมงานตัวจริงเขามาตัดทุเรียนลูกเหล่านี้แล้วกันนะคะทุกคนอ่ะ แล้วยังไงเนี่ยปีนลงไปหรือจะให้ปีนขึ้น ปีนอีกไหม ไม่ไหวแล้วนะ เอาล่ะพอเป็นพิธีแล้วเดี๋ยวควีนโอขอตัวลงไปข้างล่างก่อนตอนนี้ไม่ไหว หอบแฮกๆเลยด้วยความที่ไม่ได้ปีนต้นไม้มานานมากนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปนี้จะตัดแล้วมาเป็นยังไง มาดูกันแต่ตอนนี้ เหนื่อย เหนื่อยของจริง ก็ตอนนี้นะคะเราได้ทำการตัดทุเรียนแล้วก็เก็บทุเรียนเรียบร้อยแล้วเรานำมากองไว้อยู่ที่โรงคัดแยกเดี๋ยวเราจะทำการชั่งน้ำหนักแล้วก็ตัดแต่งตัดลูกที่แบบไม่สวยแล้วก็จัดขึ้นบนรถนะคะแต่เดี๋ยวยังไงตอนนี้คุณโอค่อนข้างยุ่งเดี๋ยวจะต้องไปทำบัญชีเก็บน้ำหนักทุกอย่างคุณโอขอตัวไปคัดแยกทุเรียนก่อนนะคะ ตามมาค่ะ